นิทานเรื่อง ปราสาทลอยฟ้ากับกุญแจวิเศษ ตอนที่หนึ่ง การค้นพบกุญแจวิเศษณหมู่บ้านเล็กๆกลางหุบเขาเด็กหญิงชื่อ ฟ้า อาศัยอยู่กับครอบครัวอย่างเรียบง่าย ฟ้าเป็นเด็กที่มีจินตนาการสูง และชอบออกไปสำรวจป่าใกล้ๆหมู่บ้าน วันหนึ่ง ขณะที่เธอเดินเล่นในป่า ฟ้าพบกับแสงวาววับที่สะท้อนจากพื้น เธอเดินเข้าไปใกล้ๆ และพบกุญแจเก่าแก่ที่ดูมีมนต์ขลัง กุญแจนี้สลักลวดลายโบราณซับซ้อน และมีพลังที่ฟ้ารู้สึกได้ แม้จะเพียงแค่จับต้อง ฟ้าเต็มไปด้วยความสงสัยเกี่ยวกับกุญแจนี้ เธอคิดว่ามันอาจเป็นกุญแจที่พาเธอไปสู่การผจญภัยที่เธอเฝ้าฝันถึงมาโดยตลอด ฟ้าตัดสินใจนำกุญแจกลับบ้าน และเริ่มสืบหาข้อมูลเกี่ยวกับมัน เธอพบว่าในตำนานเก่าแก่ของหมู่บ้าน เคยเล่าถึง ปราสาทลอยฟ้า ปราสาทที่ว่ากันว่าลอยอยู่เหนือหมู่เมฆ และผู้ที่ได้ไปถึงที่นั่นจะได้รับพลังและสมบัติที่คุ้มค่าต่อการแสวงหา ในคืนนั้นฟ้าเก็บกุญแจไว้ใต้หมอน และฝันเห็นปราสาทที่งดงามลอยอยู่ท่ามกลางท้องฟ้าสีทอง ในความฝันเธอได้ยินเสียงที่กล่าวว่า กุญแจนี้จะนำทางเจ้าไปสู่การผจญภัย แต่ต้องมีความกล้าหาญและศรัทธาในตนเอง ฟ้าตื่นขึ้นมาเต็มไปด้วยความตื่นเต้น และแน่ใจว่าเธอต้องออกเดินทางตามหาปราสาทลอยฟ้านั้น ตอนที่สอง การเดินทางสู่ปราสาทลอยฟ้า เช้าวันรุ่งขึ้นฟ้าตัดสินใจ ออกเดินทางตามคำเรียกของกุญแจวิเศษ เธอเตรียมข้าวของเล็กน้อย ทั้งขนมปังน้ำดื่ม และผ้าคลุมก่อนที่จะมุ่งหน้าเข้าไปในป่าลึก ระหว่างทางฟ้ารู้สึกได้ถึงพลังของกุญแจที่สั่นไหวเบาๆ ราวกับนำทางเธอไปยังทิศที่ถูกต้อง เส้นทางเต็มไปด้วยพืชพันธุ์หนาทึบ และเสียงสัตว์ป่าที่ไม่คุ้นเคย แต่ฟ้ายังคงเดินต่อไปด้วยความมุ่งมั่น ระหว่างทางฟ้าพบอุปสรรคแรกคือแม่น้ำกว้างที่ไหลเชี่ยว เธอพยายามมองหาวิธีข้าม แต่ไม่เห็นสะพานใดๆ ที่จะช่วยให้เธอข้ามได้ ขณะนั้นเอง ฟ้าสังเกตเห็นกุญแจในมือเธอ ส่องแสงวูบวาบ เมื่อฟ้าเอ่ยขอความช่วยเหลือจากกุญแจ น้ำในแม่น้ำค่อยๆสงบลง และมีแผ่นหินโผล่ขึ้นมาเรียงตัวเป็นสะพานข้าม ฟ้าเดินข้ามไปด้วยความทึ่ง และตื่นเต้นกับพลังวิเศษของกุญแจ เมื่อเดินทางต่อไปฟ้า พบเจอภูเขาสูงใหญ่ และต้องปีนขึ้นไปตามเส้นทางคดเคี้ยว ระหว่างที่เหนื่อยและท้อแท้ เธอได้ยินเสียงกระซิบจากกุญแจ จงอย่าละทิ้งความฝัน เสียงนี้เป็นแรงกระตุ้นให้ฟ้าฮึดสู้ เธอค่อยๆปีนขึ้นไปจนถึงยอด และได้เห็นทิวทัศน์ที่งดงามของหมู่บ้านที่เธอจากมา พร้อมกับหมู่เมฆขาวที่ลอยอยู่เบื้องหน้า ในที่สุดฟ้าก็ถึงจุดหมายเบื้องต้น เธอมองเห็นปราสาทลอยฟ้าลางๆอยู่บนหมู่เมฆที่ลอยสูงเหนือท้องฟ้า ปราสาทงดงาม และทอแสงเป็นประกายราวกับทองคำ ฟ้ารู้ทันทีว่านี่คือสิ่งที่เธอตามหา และความท้าทายที่ยิ่งใหญ่กำลังรอเธออยู่ในปราสาทนั้น ตอนที่สาม ความลับในปราสาทลอยฟ้า เมื่อฟ้าเข้าไปในปราสาทลอยฟ้า เธอพบกับห้องโถงกว้างใหญ่ ประดับด้วยแก้วคริสตัลที่ส่องแสงสว่างละลานตา ผนังถูกประดับด้วยภาพวาด และลวดลายโบราณที่บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับนักเวทผู้สร้างปราสาทแห่งนี้ ซึ่งหายสาบสูญไปนานหลายร้อยปี ฟ้ารู้สึกได้ถึงพลังแปลกๆในอากาศ เหมือนกับว่าปราสาททั้งหลังยังมีชีวิตอยู่และเฝ้าดูการมาเยือนของเธออย่างสงบ ฟ้าเริ่มสำรวจห้องต่างๆภายในปราสาท แต่ละห้องซ่อนความลับและปริศนา บางห้องเต็มไปด้วยหนังสือโบราณ บางห้องมีแสงสว่างที่ออกมาจากอัญมณีแปลกตา ซึ่งดูเหมือนจะมีพลังพิเศษ และบางห้องมีประตูลับที่ซ่อนอยู่ ฟ้าสังเกตว่ากุญแจในมือเริ่มส่องแสงเมื่อเธอเข้าใกล้บางประตู เธอจึงลองใช้กุญแจเปิดออก เมื่อฟ้าไขประตูที่ส่องแสงออกมา เธอพบห้องหนึ่งที่เต็มไปด้วยภาพวาดชีวิตของนักเวทผู้สร้างปราสาท ภาพเหล่านั้นบอกเล่าเรื่องราวของนักเวทที่เคยเป็นผู้พิทักษ์โลก พลังแห่งแสงของเขาถูกเก็บไว้ในปราสาทเพื่อคุ้มครองสมดุลของธรรมชาติ แต่เมื่อเขาเผชิญหน้ากับศัตรูที่ชั่วร้าย เขาก็ถูกปิดผนึกอยู่ในเงามืดของปราสาท ทำให้ปราสาทแห่งนี้กลายเป็นสถานที่ที่ทั้งสวยงามและเปี่ยมไปด้วยความลึกลับ ขณะที่ฟ้าพิจารณาความลับเหล่านี้ ประตูห้องค่อยๆปิดลง และเธอพบกับข้อความบนผนังที่ปรากฏขึ้นมาอย่างน่าอัศจรรย์ ผู้ถือกุญแจวิเศษเท่านั้นที่จะปลดปล่อยความจริงและพลังแห่งแสงที่ถูกปิดผนึกไว้ ฟ้าเริ่มเข้าใจว่าเธอไม่ได้มาที่นี่เพียงเพื่อค้นหาสมบัติ แต่เพื่อนำพลังแห่งแสงกลับคืนสู่โลก ฟ้าเดินลึกเข้าไปในห้องสุดท้ายของปราสาท เธอสัมผัสได้ถึงพลังที่ทวีความเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆราวกับมีอะไรบางอย่างกำลังรอคอยเธออยู่ และที่นั่นเธอก็เห็นร่างเงาของใครบางคน ตอนที่สี่ การเผชิญหน้ากับนักเวทเงา ในห้องที่มืดสลัวซึ่งเป็นห้องสุดท้ายของปราสาทลอยฟ้า ฟ้าพบกับร่างเงามืดของชายผู้หนึ่งที่ยืนอยู่กลางห้อง ร่างนั้นมีดวงตาสีแดง เจิดจ้า และแผ่พลังที่ชวนให้หวาดกลัว ฟ้ารู้ทันทีว่าชายคนนี้คือนักเวทเงา ผู้ซึ่งถูกปิดผนึกไว้ที่นี่มาเนิ่นนาน ตามตำนานที่ฟ้าได้อ่านไว้ในภาพวาดบนผนัง ปราสาทแห่งนี้คือที่กักขังพลังอันมืดมนของนักเวทเงาผู้นี้ ผู้ที่เคยเป็นนักเวทผู้ทรงอำนาจ แต่กลับถูกครอบงำด้วยความโลภและความชั่วร้าย นักเวทเงาจ้องมองฟ้าด้วยสายตาเจ้าเล่ห์และถามเสียงเยาะเย้ย เจ้าเด็กน้อย เจ้าคิดหรือว่ากุญแจในมือเจ้าจะปลดปล่อยแสงสว่างได้จริงๆ ข้าผู้ครอบครองความมืดนี้ไม่มีใครที่จะทำลายได้ เขาเริ่มร่ายคาถา และเงามืดในห้องก็แผ่กว้างเข้ามาปกคลุมรอบตัวฟ้า เธอรู้สึกถึงความเย็นเยือกและความกลัวที่กัดกร่อนหัวใจ แต่ฟ้าก็ไม่หวั่นไหว เธอจำได้ถึงคำพูดในความฝันที่บอกให้เธอมีความกล้าหาญและศรัทธาในตนเอง ฟ้ายกกุญแจวิเศษขึ้นมาพลังสว่างในกุญแจเริ่มส่องแสงแวววาวต้านทานความมืดมิดนั้น นักเวทเงาตกใจเมื่อเห็นแสงแห่งความดีงามของกุญแจที่เริ่มทอแสงเจิดจ้า ราวกับจะเผาผลาญความมืดในร่างของเขา การต่อสู้ระหว่างแสงสว่างและความมืดเริ่มขึ้น นักเวทเงาพยายามใช้พลังทั้งหมดเพื่อข่มขู่ฟ้า แต่เธอก็ระลึกถึงสิ่งที่เธอเรียนรู้ระหว่างการเดินทางของเธอ เธอร่ายคำอธิษฐานด้วยจิตใจบริสุทธิ์ พร้อมบอกนักเวทเงาว่าข้าไม่ได้มาที่นี่เพื่อทำลายเจ้า แต่เพื่อปลดปล่อยเจ้าให้หลุดพ้นจากพันธนาการแห่งความมืด เมื่อฟ้าพูดจบแสงจากกุญแจวิเศษก็สว่างขึ้นจนกลายเป็นแสงสีทองที่แผ่ขยายไปทั่วห้อง แสงนั้นห่อหุ้มร่างของนักเวทเงา และในที่สุดเงาก็มาลายหายไปเผยให้เห็นร่างจริงของนักเวทผู้ซึ่งตอนนี้ดูสงบและไร้ความชั่วร้าย เขาเอ่ยด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนว่า ขอบใจเจ้าที่นำพาข้ากลับคืนสู่แสงสว่าง และปลดปล่อยข้าให้หลุดพ้นจากความมืดมิดนี้ นักเวทงามอบพรแห่งแสงสว่างให้ฟ้า พร้อมกับคำเตือนสุดท้ายว่าเธอมีหน้าที่ในการปกป้องพลังนี้ไว้เพื่อความสงบสุขของโลก ฟ้าก้มศีรษะรับคำ และรู้สึกถึงความอบอุ่นและความกล้าหาญที่เติมเต็มหัวใจ ตอนที่ห้า การค้นพบสมบัติที่แท้จริง หลังจากปลดปล่อยนักเวทเงาฟ้าเดินเข้าสู่ห้องสุดท้ายที่เปี่ยมไปด้วยแสงสว่างอันอบอุ่นและสงบเสงี่ยม ภายในห้องนั้นมีแท่นหินเล็กๆ ตั้งอยู่กลางห้องบนแท่นนั้นมีผลึกแก้วใสที่ส่องแสงสีรุ้งเจิดจ้าบริสุทธิ์ของปราสาททั้งหมดถูกเก็บไว้ในผลึกชิ้นนี้ ฟ้าเข้าใกล้ผลึกอย่างระมัดระวัง และทันใดนั้นเองเธอได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ ของนักเวทผู้ที่เธอเพิ่งปลดปล่อยไป นี่คือสมบัติที่แท้จริงของปราสาทลอยฟ้า สมบัติที่ไม่ได้วัดค่าได้ด้วยทองคำหรืออัญมณี แต่เป็นพลังแห่งความดีงามและความบริสุทธิ์ที่จะนำพาความสงบสุขมาสู่โลก ฟ้าได้เรียนรู้ว่าพลังของผลึกนี้สามารถเปลี่ยนแปลงจิตใจของผู้คน ช่วยเติมเต็มหัวใจที่เหนื่อยล้าด้วยความหวัง และช่วยขจัดความกลัวและความมืดในจิตใจ ผลึกนี้มีพลังที่จะเปลี่ยนแปลงโลก แต่จำเป็นต้องถูกใช้อย่างรอบคอบ และด้วยความบริสุทธิ์ใจเท่านั้น เมื่อฟ้าสัมผัสผลึกแก้วเธอรู้สึกได้ถึงความอบอุ่น และพลังที่ไหลเข้าสู่ร่างกาย เธอเข้าใจว่าเธอไม่จำเป็นต้องนำผลึกนี้กลับไปยังหมู่บ้าน เพราะพลังแห่งแสงสว่างนี้จะอยู่ในหัวใจของเธอตลอดไป ฟ้าตั้งจิตอธิษฐานเพื่อให้ผลึกนี้ปกป้องปราสาทลอยฟ้าและป่าเขาไว้ และเมื่อใดที่โลกต้องการพลังแห่งแสง ผลึกจะพร้อมที่จะปกป้องและนำพาแสงสว่างไปยังผู้ที่มีจิตใจบริสุทธิ์ เช่นเธอ ฟ้าออกจากปราสาทพร้อมด้วยจิตใจที่เปี่ยมไปด้วยความสุขและความหวัง เธอเดินทางกลับหมู่บ้าน ด้วยหัวใจที่รู้สึกถึงความสมบูรณ์ และหน้าที่ที่ต้องนำความดีไปสู่คนอื่นๆ นับตั้งแต่นั้นมาฟ้ากลายเป็นผู้ที่คอยช่วยเหลือผู้อื่นในหมู่บ้าน เธอใช้บทเรียนที่ได้รับจากการผจญภัยในปราสาทลอยฟ้า เพื่อส่งต่อความหวังและแสงสว่างให้กับทุกคนที่เธอพบ และเรื่องราวการค้นพบสมบัติที่แท้จริงในปราสาทลอยฟ้าของฟ้า ก็กลายเป็นตำนานที่ผู้คนเล่าขานเพื่อให้จดจำถึงพลังแห่งแสงสว่าง และความดีที่อยู่ในหัวใจของผู้กล้าหาญและบริสุทธิ์ใจ